มือ หลายครั้งเวลาเราพูดถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา เรามักจะเห็นภาพของนักศึกษา ออกมาประท้วงในกระแสหลัก การเมืองกระแสหลักเรามักจะพูดอย่างนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วมีอีกตัวแปรหนึ่งครับที่เป็นตัวแปรสำคัญมากในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ผมไม่ได้พูดถึงแค่ประชาธิปไตยในประเทศไทย ผมพูดถึงประชาธิปไตยทั่วโลก ประชาธิปไตยในเวียดนามหรือประชาธิปไตยที่อื่นๆเอง เวลามีการต่อสู้ขบวนการกรรมกร มีบทบาทสำคัญที่สุดในการต่อสู้โค่นล้มเผด็จการครับ ในวันที่ สิบสี่ ตุลา หลังจากชัยชนะของขบวนการนักศึกษา นักกิจกรรมนักศึกษาหลายคนเดินทางไปหากรรมกรชาวนา เพื่อมีการจัดตั้งขบวนการนั้นมีชื่อว่าขบวนการสามประสานครับ ขบวนการสามประสานเริ่มเคลื่อนไหวหลังชัยชนะของนักศึกษาหลังจากนั้นช่วงระยะเวลาหนึ่ง การเคลื่อนไหวของขบวนการกรรมกรนั้นทำให้มีการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำในประเทศ มากกว่าเดิมถึง สี่ ครั้ง และเป็นครั้งแรกที่มีการมีค่าแรงขั้นต่ำด้วยครับ ในปัจจุบันถึงแม้เราจะได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้ว แต่เราก็ยังมีพี่น้องกรรมกรที่อยู่ตรงนี้ครับ ที่ถูกโกงค่าแรงจากรัฐบาลก่อนด้วย ทั้งๆที่ตัวนายทุนที่โกงค่าแรงผิดกฎหมาย แต่ในขณะเดียวกันนายทุนคนนั้นกลับต้องหนีออกไปต่างประเทศ และรัฐบาลไทยไม่ยอมชดเชยอะไรเลย ขอเสียงพี่น้องพี่ยงนี้นะครับ โอเค และมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่เราต้องพูด คือเรื่องของชนชั้น ในประเทศไทยมีสามอัปลักษณ์ครับผม อัปลักษณ์อย่างแรกคืออัปลักษณ์ทางด้านการเมือง รัฐประหารบ่อยครั้งในต่างประเทศ แค่มีอัปลักษณ์ด้านเดียวคนก็ทนไม่ได้ คนลุกออกมาต่อต้านออกมาเคลื่อนไหว อัปลักษณ์ด้านที่สองคืออัปลักษณ์ด้านจารีตประเพณี การมีอยู่ของกฎหมายมาตราหนึ่งสองเป็นที่ยืนยันชัดเจนแล้วว่าคนเราไม่เท่ากันแต่กำเนิด และนั่นคือเหตุผลที่การต่อสู้ทางการเมืองและเศรษฐกิจจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้ และอย่างที่สาม อัปลักษณ์ด้านเศรษฐกิจ คนเหลื่อมล้ำกันต่างประเทศ มีแค่การเหลื่อมล้ำก็สู้ไม่ได้ ก็ทนไม่ได้ ในฝรั่งเศสไม่นานมานี้ คนงานกรรมกรออกมาต่อสู้ เพื่อให้ได้ค่าแรงและได้สิทธิของคนงาน สิ่งที่ผมจะพูดคือ ขบวนการกรรมกรในไทยและกระบวนการกรรมกรทั่วประเทศ ทั่วโลก การออกการที่เขาออกมาสู้เป็นการยืนยันว่า กรรมกรสร้างปราสาทและพระราชวัง แต่ถูกทิ้งให้อยู่ในสลัม คนจนสร้างความมั่นคงแต่อยู่แต่ต้องถูกทิ้งให้อยู่กับความยากจน และนี่คือสิ่งที่ประเทศเราเป็นครับพี่น้อง คือประเทศนี้สร้างโดยคนจน แต่มีคนแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครองประเทศนี้อยู่ ผมอยากจะรู้จริงๆว่าคนข้างบน คุณทำงานวันละกี่ชั่วโมงกันเชียว คุณถึงมั่งคั่งขนาดนี้ อย่าพูดแต่วันละกี่ชั่วโมงเลย ปีหนึ่งคุณทำงานกี่ชั่วโมง คุณถึงมั่งคั่งในขนาดนี้ และเราอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งครับผม ในช่วง สิบสี่ ตุลา การต่อสู้ของกรรมกรนั้นไม่ได้มีแค่เรื่องของประชาธิปไตยอย่างเดียว แต่เรายังมีการพูดถึงสันติภาพด้วย เราอย่าลืมว่าสงครามเวียดนาม จบลงด้วยได้ด้วยการประท้วงของคนธรรมดาทั้งในอเมริกาและต่างประเทศ ตอนนี้เราไม่ได้มีสงครามในเวียดนามแล้ว แต่เรามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในปาเลสไตน์ ผมขอปรบมือให้คนที่อยู่ตรงนู้นหน่อยครับผม เราต้องยืนยันตรงนี้แหละครับว่าทุกคนที่เป็นคนธรรมดา เป็นคนเดินดินเหมือนกับเราควรจะได้สันติภาพไม่ต่างกัน ขบวนการประชาธิปไตยในไทยควรจะพูดถึงสิทธิเสรีภาพในต่างประเทศ และปาเลสไตน์เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่านี่คือสิ่งที่เราควรจะพูดถึงในตอนนี้ครับผม และอย่างสุดท้าย ศักดินาจงพินาศ ศักดินาจงพินาศ แรงงานสร้างชาติ ไม่ใช่ศักดินาปรสิต แรงงานสร้างชาติ ไม่ใช่เจ้าสัวตระกูลไหน แรงงานสร้างชาติ และจะสร้างประชาธิปไตย ขอบคุณครับพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมเมื่อสักครู่นี้อีกรอบหนึ่งพอดีเสียงแบบลั่นมากก็เลยอยากจะฟังดัง ๆ อีกสักครั้งหนึ่ง
ใช่ครับก็ขอบคุณตัวแทนจากกลุ่มสังคมนิยมแรงงานนะครับ ขอสรุปประเด็นเมื่อกี้เลยนะครับ ก็มีในเรื่องการอธิบายเรื่องขบวนสามประสานนะครับ ระหว่างชาวนานักศึกษาและกรรมกรว่าก็มีมีความสำเร็จในเรื่องการเซ็ตค่าแรงขั้นต่ำและก็การสามารถคืนสิทธิแรงงานบางอันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็พูดถึงมิติชนชั้นในการเมืองไทยนะครับ ซึ่งเพื่อนของเราก็ได้อธิบายในเชิงสามอัปลักษณ์